สวัสดีค่ะ เด็กๆ พบกับครูกันนะคะ วันนี้ครูกันจะมาสอนเด็กๆเรื่องวัฒนธรรมไทยในตอนภาคเหนือค่ะ
Think first คิดก่อนนะ
ในช่วง Think First คิดก่อนนะ ครูกันจะถามเด็กๆว่าจงบอกเมนูอาหารไทยให้ได้มากที่สุดค่ะ ภายในสิบวินะ ไปกัน
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
คิดออกไหมคะ เช่น ต้มยำกุ้ง ข้าวเหนียวมะม่วง มาดูวัฒนธรรมแรกเลยนะคะ เป็นวัฒนธรรมของภาคเหนือค่ะ พื้นที่ส่วนใหญ่ของภาคเหนือเป็นภูเขา เทือกเขาสูง สลับกับที่ราบแคบๆ ซึ่งอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งมีวัฒนธรรมต่างๆหลายๆด้านนะคะ มาดูกันเลย อย่างแรกนะคะ ด้านที่อยู่อาศัยนิยมใช้ไม้ในการสร้างบ้านที่อยู่อาศัย มุงหลังคาด้วยกระเบื้องดิน มีหน้าต่างเล็กเพื่อป้องกันลมหนาวค่ะ บางหลังมีสิ่งที่เรียกว่า กาแลอยู่ที่ยอดหลังคานะคะ นี่คือส่วนที่เรียกว่ากาแลค่ะ ด้านที่สอง ด้านการแต่งกาย เนื่องจากทางภาคเหนือมีสภาพอากาศที่หนาวเย็น เครื่องแต่งกายจึงมีความหนา นิยมใช้เสื้อผ้าหลายๆชั้น ผู้หญิงมักสวมเสื้อแขนยาว คอกลม คอจีน นุ่งผ้าสิ้นยาว มีผ้าสบายทับค่ะ นี่คือการแต่งกายของผู้หญิงนะคะ ส่วนผู้ชายนิยมนุ่งกางเกงสามส่วน และสวมเสื้อม่อฮ่อม แบบนี้คือการแต่งตัวของผู้ชายนะคะ สาม ด้านอาชีพ นิยมทำเกษตรกรรมในบริเวณที่ราบหุบเขา และอยู่ใกล้แม่น้ำ เช่น ทำนาแบบขั้นบันได หรือปลูกพืชที่เหมาะสมกับสภาพอากาศค่ะ ยกตัวอย่างปลูกส้ม ปลูกลิ้นจี่ และสตรอเบอรี่ค่ะ มาดูภาษานะคะทางภาคเหนือมีสำเนียงที่เป็นเอกลักษณ์ พูดช้า นุ่มนวล อย่างคำว่าอู้ แปลว่าพูด คำว่าเจ้า แปลว่าค่ะ แอว แปลว่า เที่ยวนั่นเอง ยกตัวอย่างนะคะ อู้กำเมือง แปลว่า พูดภาษาเหนือค่ะ ด้านอาหารมักเป็นอาหารที่ให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะ เพราะเป็นพื้นที่ที่มีอากาศหนาวในฤดูหนาวค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ข้าวซอย ไส้อั่ว และน้ำพริกหนุ่มนะคะ น่าอร่อยไหมล่ะคะ ด้านความเชื่อและประเพณี มักเชื่อเกี่ยวกับความเป็นสิริมงคล เช่น การดูฤกษ์ยามในการตัดไม้มาสร้างบ้าน มีประเพณีที่ผูกพันกับธรรมชาติ รวมทั้งประเพณีอื่นๆ เช่น การบวชป่าเพื่อไม่ให้คนรุ่นหลังนั้นตัดไม้ทำลายป่าค่ะ ประเพณีสู่ขวัญข้าวในฤดูเก็บเกี่ยว
เกร็ดเล็กเล็กน้อยน้อยเมียวเมียว
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่ยักษ์รับอาสามาให้ความรู้น้องๆ ในหัวข้อเรื่อง การแสดงพื้นเมืองสี่ภาค การแสดงพื้นเมืองสี่ภาค การแสดงพื้นเมืองหมายถึง การแสดงที่เกิดขึ้นตามท้องถิ่นและตามพื้นที่ต่างๆของแต่ละภูมิภาค โดยมีด้วยกันทั้งหมดสี่ภาคดังนี้ เรามาเริ่มกันที่ภาคเหนือ ภาคเหนือมีภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยป่า มีอากาศหนาวเย็น มีประชากรที่มีกิริยานุ่มนวล งดงาม มีสำเนียงการพูดที่น่าฟัง ดังนั้นการแสดงพื้นเมืองของภาคเหนือส่วนใหญ่ จึงมีจังหวะที่ช้า มีท่ารำที่อ่อนช้อย นุ่มนวล การฟ้อนเล็บ เป็นการฟ้อนที่มีดนตรีบรรเลงประกอบ จะมีเนื้อร้องหรือไม่มีเนื้อร้องก็ได้ การตีกลองสะบัดชัย การตีกลองสะบัดชัย เป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านล้านนา ซึ่งโดยทั่วไปลีลาในการตีมีลักษณะโลดโผน เร้าใจ ต่อมาคือการแสดงพื้นเมืองของภาคอีสาน การแสดงพื้นเมืองของภาคอีสานจะมีลักษณะคล้ายๆภาคเหนือ ส่วนมากเป็นการแสดงที่เกิดขึ้นเพื่อพิธีกรรมทางศาสนา และความสนุกสนานรื่นเริงในเทศกาลต่างๆ ภาคอีสานมีการแสดงหรือการร่ายรำที่มีการกระแทกกระทั้งตัว ดีดขา ขยับเอว ขยับไหล่ เน้นความสนุกสนาน การเซิ้งสวิง การเซิ้งสวิง เป็นการฟ้อนรำที่จำลองเรื่องราวการหาสัตว์น้ำของชาวบ้าน โดยใช้สวิงเป็นเครื่องมือ การเซิ้งกระติบข้าว การเซิ้งกระติบข้าวนิยมเล่นกันในโอกาสรื่นเริงต่างๆ เพลงที่ใช้มีทำนองและจังหวะรุกเร้า ผู้หญิงจะเอากระติบข้าวมาแขวนหรือสะพายไว้ข้างตัว แล้วเดินออกมาเต้นเซิ้ง ภาคกลางมีภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำหลายสาย จึงเหมาะแก่การทำกสิกรรม ทำนา ทำสวน ประชาชนอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ จึงมีการละเล่นรื่นเริงในโอกาสต่างๆมากมาย การเต้นกำรำเคียว การเต้นกำรำเคียว แต่เดิมประชาชนมีอาชีพการทำนาเป็นหลัก และประกอบกับการเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอน จึงได้เกิดการเต้นกำรำเคียวขึ้น ซึ่งในเนื้อเพลงแต่ละตอนจะสะท้อนให้เห็นสภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ลักษณะการรำไม่อ่อนช้อย เช่นการรำไทยทั่วๆไป จะถือเอาความสนุกเป็นใหญ่ การรำวงคือการละเล่นที่เป็นที่นิยมมากในภาคกลาง โดยผู้รำจะจับคู่และรำตามจังหวะดนตรีหรือบทเพลง และสุดท้าย การแสดงพื้นเมืองของภาคใต้ ภาคใต้เป็นดินแดนแห่งหมู่เกาะและท้องทะเลอันงดงาม ภาคใต้มีการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ คือมีจังหวะที่เร่งเร้า กระฉับกระเฉง และเน้นจังหวะมากกว่าท่วงทำนอง โดยมีลักษณะที่เด่นชัดของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี มีจังหวะที่เป็นสำคัญ ส่วนลีลาท่ารำจะมีความคล่องแคล่วว่องไวและสนุกสนาน มโนรา เป็นการแสดงที่มีแม่บท ท่ารำ บทร้องเป็นกลอนสด ผู้ร้องต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบ สรรหาคำให้สัมผัสกันได้อย่างฉับไว ให้มีความหมายทั้งบทร้อง ท่ารำ และเครื่องแต่งกาย ตาริกีปัด เป็นการแสดงที่ใช้พัดประกอบการแสดง ประกอบด้วยเพลงที่ไพเราะน่าฟัง ลีลาท่ารำจึงอ่อนช้อย และเป็นการแสดงที่แพร่หลายกันในหมู่ชาวไทยมุสลิม ว้าว ทั้งหมดนี้น่าสนใจเลยใช่ไหมล่ะ ซึ่งการแสดงพื้นเมืองในแต่ละภาคนั้น เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าที่บรรพบุรุษไทยได้สั่งสม สร้างสรรค์และสืบทอดกันเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ เพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เรียนรู้และรักในคุณค่าของศิลปะไทยแขนงนี้ เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และพร้อมที่จะสืบทอดสมบัติของชาติสืบไป